กัมพูชาติดอันดับ 10 ของโลก ในฐานะชาติที่มีระบบยิงจรวดหลายลำกล้องมากที่สุด กรุงเทพ ในรายงานล่าสุดที่ทำให้นักสังเกตการณ์ด้านการทหารในภูมิภาค ต้องหันมาจับตา ประเทศกัมพูชาเพื่อนบ้านของไทย ได้กลายเป็นชาติที่มีแสนยานุภาพด้านปืนใหญ่ที่น่าเกรงขาม จากการจัดอันดับที่ 10 ของโลก โดยมีระบบยิงจรวดหลายลำกล้องในครอบครองมากถึง 463 ระบบ ตามข้อมูลจากเว็บไซต์วิเคราะห์การทหารชื่อดังอย่าง Global Firepower ประจำปี 2025 ตัวเลขที่น่าทึ่งนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญว่า อะไรคือวัตถุประสงค์ที่แท้จริง เบื้องหลังการตัดสินใจของรัฐบาลพนมเปญในการจัดหาอาวุธประเภทนี้ในจำนวนมหาศาล นักวิเคราะห์ในกรุงเทพได้พิจารณาถึงเหตุผลหลายประการที่อาจอธิบายยุทธศาสตร์ของกัมพูชาได้ดังนี้ 1. หลักนิยมการป้องกันประเทศและอำนาจการยับยั้ง อย่างเป็นทางการ รัฐบาลกัมพูชามักจะยืนยันเสมอว่า การพัฒนาศักยภาพทางการทหารของตน มีขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ในการปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนเท่านั้น ระบบจรวดหลายลำกล้องเช่น BM-21 RM-70 และ Type 90B ที่กัมพูชามีประจำการ เป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงในการสร้างอำนาจการยับยั้ง เนื่องจากสามารถระดมยิงเพื่อสร้างอำนาจการทำลายล้างมหาศาลได้ในระยะเวลาอันสั้น ทำให้ศัตรูที่อาจคิดรุกรานทางภาคพื้นดิน ต้องไตร่ตรองอย่างหนัก นับเป็นยุทธศาสตร์การป้องกันแบบไม่สมมาตรที่ช่วยให้ประเทศเล็กกว่า สามารถสร้างความเสียหายรุนแรงต่อประเทศที่ใหญ่กว่าได้ 2. การปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัยและอิทธิพลของจีน การจัดหาอาวุธครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนการปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัยในวงกว้างของกัมพูชา ซึ่งพึ่งพาความช่วยเหลือและการจัดหาจากมหามิตรอย่างจีนเป็นอย่างมาก การได้รับมอบระบบจรวดพิสัยแรงอย่าง R2 ขนาด 300 มิลลิเมตรจากจีน เป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุด การเสริมสร้างกำลังรบนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มขีดความสามารถของกัมพูชาเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลของจีนที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในกัมพูชาและทั่วทั้ง ASEAN ซึ่งเป็นประเด็นที่ทุกประเทศในภูมิภาคกำลังจับตามอง 3. ประสบการณ์ทางประวัติศาสตร์ และความสมดุลในภูมิภาค ประวัติศาสตร์ของกัมพูชาที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ได้สอนบทเรียนอันเจ็บปวดเกี่ยวกับความสำคัญของการมีกองกำลังป้องกันตนเองที่เข้มแข็ง การลงทุนในระบบปืนใหญ่และจรวดจึงอาจถูกมองว่าเป็นการสร้างหลักประกันความมั่นคงในระยะยาว อย่างไรก็ตาม การมีอาวุธประเภทนี้ในจำนวนมาก ก็อาจส่งผลกระทบต่อความสมดุลทางทหารในภูมิภาค ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านรวมถึงไทยจำเป็นต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยสรุป การที่กัมพูชาครอบครองระบบยิงจรวดจำนวนมากนั้น เป็นผลมาจากการผสมผสานระหว่างวัตถุประสงค์เพื่อการป้องกันประเทศ การปรับปรุงกองทัพภายใต้อิทธิพลของจีน และบทเรียนจากประวัติศาสตร์ แม้รัฐบาลพนมเปญจะยืนยันว่ามีไว้เพื่อป้องกันตนเอง แต่จำนวนมหาศาลของอาวุธเหล่านี้ ได้กลายเป็นจุดสนใจที่จะส่งผลกระทบต่อพลวัตด้านความมั่นคง และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภาคพื้นดินต่อไป